สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง Camera Review by photohut ค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็น part 2
เป็นภาค 2 ของเรานั่นเอง
ของ Nikon 1นะเพราะ
ใช่แล้ว
Nikon 1 นี่มีเรื่องให้พูดเยอะมากนะครับ15
ค่ะ
นาทีไม่พอ เลยต้องมี part 1 กับ
คราวที่แล้วนี่
part 2
ภาค 2 เลยภาคที่เราพูดภายนอกไป
ภายนอกทั้งหมดละ
วันนี้
เลนส์มีอะไรบ้าง มีชุดไหนบ้างทำอะไรได้บ้างมี GPS
ใช่ประกอบนู่นนี่นั่น
มีแฟลชนะครับ
อุปกรณ์อะไรบ้าง
Crack the shades in your bedroom. Wake up, make up, make your move, find your rhythm, let it all happen. Can't make sense of what you're feeling, you're down and lonely. So start all over again.
วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงฟังก์ชันด้านในว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเราจะเริ่มจากการใช้ตัว
ค่ะ
V1 เพราะด้านทั้ง
V1 V1
V1 J1 เนี่ยด้านในจะเหมือนกันเกือบหมดเลย
เหมือนกันเลยเหรอะคะ
นะครับเหมือนหมดเลยนะครับทีนี้เราจะเริ่มอาจจะเริ่มจากตัว V1 ซึ่งกล้องอาจจะดูโปรนิดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบเลนส์ก่อน
ค่ะ
เรา
ใช้ตัวไหนดีคะ
นึกตลกเราอยากเอาเลนส์สีชมพูมาใส่ดีกว่า
สีชมพู ก็ไม่ตลกนะคะอาจารย์ก็เก๋นะคะ อ๋อนี่ดูเป็น
นะครับชมพู ดำ
mix and match
นะครับทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกเราต้องใส่แบตเตอรี่เราใส่ไปแล้วนะครับก็จะต้องใช้การ์ดนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ผมก็แนะนำว่าถ้ากล้องระดับนี้เนี่ยถ้าใช้การ์ดก็ควรจะเป็นการ์ดที่มีคลาส ระดับคลาส10นะครับหรือว่ามี High Speed ถ้าอย่างของ SanDisk ก็จะเป็นพวก
เป็นยังไงคะ อ๋อ
Extreme หรือ Extreme Pro นะครับเพราะว่ากล้องมันถ่าย
อืม
วิดีโอได้ด้วยนะฮะซึ่งเป็น
ค่ะ
Full High Def ทีนี้ถ่ายวิดีโอ Full High Def เนี่ยถ้าเราใช้การ์ดที่มีความเร็วต่ำหรือมีคลาสต่ำเนี่ยพอถ่ายสักพักมันก็จะตัดเลย
อ๋อ
บางทีหลายท่านก็เคยถามผมว่าทำไมกล้องเป็นอะไรถ่ายปั๊บ 3-4 วิหรือ11 นาทีตัดละตัดละ
ตัดแล้ว
จริงๆเป็นเพราะความเร็วของการ์ดมันไม่เพียงพอนะครับ
ไม่พอ อ๋อบางท่านก็
ระหว่างการพอถ่ายปั๊บมันบันทึกเก็บเข้าไปในการ์ดไม่ทันมันก็เลยต้องตัด
โทษกล้อง ไม่ทันแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ การก็บอกอย่างนั้น
นะความเร็วในการ read and write เนี่ยมันไม่ทันนะเพราะฉะนั้นต้องใช้การ์ดที่มี
อื ม
speed สูงนะครับสำหรับกล้องรุ่นใหม่ๆแล้วเลยเพราะถ้าเราต้องการถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
ระดับ Full High Def นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เริ่มจากด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยค่อนข้างเรียบ สังเกตว่าเขาจะเน้นความเรียบนะครับ
ใช่ค่ะ
ความเรียบหรูนะไม่ค่อยมีปุ่มอะไรมากมาย
สไตล์เป็นแบบออกเรโทรนิดหน่อยอ่า
นะครับ ก็จะมีแค่ปุ่มแค่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนี้คือปุ่ม
ค่ะ
on off นะครับ เวลาเปิดปิดกล้องนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มชัตเตอร์
ค่ะ
นะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มถ่ายภาพวิดีโอ
อ๋อคือกดตรงนี้ได้เลยเหรอคะ
นะใช่ครับก็จะอยู่ใกล้ๆนิ้ว
อ๋อไม่ต้องเข้าไปกดอะไรให้ยุ่งยากโอ้สบาย
ถูกต้องครับ ก็กดปุ่มถ่ายภาพวิดีโอนะทีนี้เรากดปุ่ม
ค่ะ
on ปั๊บสังเกตว่า ขบวนการในการกดปุ่ม on เนี่ยพอปุ่ม on ปั๊บเนี่ยทางนี้ก็จะบอกว่าต้องหมุน เนื่องจากว่าเลนส์เนี่ยเป็นเลนส์ที่เขาต้องการดีไซน์ให้เป็นเลนส์ขนาดเล็กเพราะนั้นมันมีการดีไซน์ให้ซ้อนเข้าไปเยอะนะครับเพื่อไม่ให้มันยื่นออกมาเยอะ
เล็ก อืม
เพราะนั้นเวลาเราเปิดเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มแล้วก็หมุนเลนส์ออกไปนะครับ
อ๋ออันนี้คือการใช้งาน
หมุนเลนส์ออกไป พอหมุนเลนส์ออกไปปั๊บก็จะเข้าสู่ภาวะการใช้งาน ทีนี้มาดูด้านหลังจอก็จะเป็นจอที่ค่อนข้างมีความละเอียดสูงนะครับระดับ 900,000 กว่าพิกเซลเลย
โอ
นะ
้
แล้วก็มีความละเอียดสูงจอระดับ
ค่ะ
3 นิ้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูต่อไปคือเมนูนี้อันนี้เป็นเมนูถ่ายภาพนิ่ง
ก็คือเป็นหมวดธรรมดา
โหมดถ่ายภาพนิ่ง ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไป ตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยกตัวอย่างเช่นพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดภาพนิ่งไปปั๊บนะครับขณะนี้เนี่ยผมใช้โหมด
ค่ะ
P อยู่เห็นไหม P อยู่
P
เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นๆได้โดยการกดเมนู
โดยการทำไงคะเมนู
นะครับพอกดเมนูเข้าไปด้านในปั๊บแล้วก็เลื่อนไปที่เรื่องระบบของการถ่ายภาพก็คือเป็นรูปกล้องนะครับเป็นรูปกล้องแล้วก็เลื่อนมาทางขวานะ
รูปกล้องถ่ายรูป
เดี๋ยวกันนะเป็นรูปกล้องแล้วเลื่อนมาทางขวาปั๊บแล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ สังเกตว่าก็จะมีโหมดการถ่ายภาพเห็นไหมโหมดการถ่ายภาพนะเราสามารถเลื่อนโดยการคลิกขึ้นคลิกลงหรือใช้หมุนเอาก็ได้นะครับ
โหมดการถ่ายภาพค่ะ อ๋อ
ใช้หมุนเอามันมีวงแหวนหมุน
อ๋อง่าย
นะครับ หมุนแหวนหมุนทีนี้เราโหมดการถ่ายภาพขณะนี้เป็น P อยู่ก็คือโปรแกรม
ค่ะ
โปรแกรมก็แปลว่ากล้องจะเซตรูรับแสงกับ shutter speed ให้เรานะครับ ทีนี้เราบอกว่าเราจะควบคุม
อืม
shutter speed เองหรือควบคุมรูรับแสงเองแบบหรือเป็นระบบ
ค่ะ
manual คือควบคุมทั้ง shutter speed และรูรับแสงด้วยตัวเองแบบกล้องใหญ่ ๆก็สามารถทำได้ก็เข้าไปที่เมนูนี้แล้วก็กดโอเคนะครับสังเกตเห็นไหม
ค่ะ ทำได้อ๋อ ค่ะ อ๋อก็มี
ก็จะมีเมนูให้เลือก
เหมือนวงแหวนด้านบนของตัวนี้
ครับเพียงแต่ว่ามันจะซ่อนไว้ด้านในนะ
ค่ะ
มันอาจจะมีความลำบากนิดนึงในการที่จะเข้าเมนูไม่เหมือนกับกล้องโปรที่สามารถที่จะ
ค่ะ แต่ก็จะไม่มีปุ่มขึ้นมาเยอะๆอะไรอย่างนี้
หมุน นะครับต้องการเน้นความสวยงามเรียบง่ายนะเข้าไปข้างในปั๊บเนี่ยก็จะมีเมนูนะตัวเลือกโหมดอัตโนมัติก็หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นระบบซีนอัตโนมัติอันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่ากล้องจะประมวลภาพที่เราจะถ่าย แล้วก็บอกว่าโอเค อันนี้เป็นการถ่ายภาพทิวทัศน์ หรือถ่ายภาพบุคคล
ค่ะ Portrait
หรือถ่ายภาพบุคคลในเวลากลางคืนนะครับแล้วมันก็จะเอาซีนหรือเอาโปรแกรมสำหรับถ่ายภาพให้เหมาะกับอันนั้นเนี่ยออกมาใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเป็นซีนอัตโนมัติเลย
ก็คือมีปรับไว้ให้เลยแล้วให้เลือกว่าตอนนี้เราจะถ่ายอะไร
นะครับ ใช่ครับทีนี้เป็นโหมด
ค่ะ
M เราลองใช้โหมด M ว่ามันจะควบคุม
ได้เหมือนตัวใหญ่เลยหรือเปล่าอ่า
สะดวกแค่ไหนนะครับเรากดเข้าไปกดโอเคปั๊บนะแล้วก็กดชัตเตอร์เบาๆเพื่อออกจากการตั้งค่าสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นโหมด
ค่ะ
M นะครับทีนี้วิธีการควบคุมโหมด
ค่ะ
M ก็คือสังเกตว่ามันจะมีวงแหวนตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับวงแหวนก็จะควบคุมรูรับแสงเห็นไหมตัว F นะจะเปลี่ยนนะครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ อื ม อ๋อใช่ใช่ค่ะตรงนี้เลยนี่
นะฮะ F จะเปลี่ยน F ตัวนี้เห็นไหมฮะพอผมเป็นตั้งเป็น Y สุดนะก็คือ10 มม.สังเกตว่า F ก็จะมีค่า 3.5 เห็นไหมฮะก็คือรูรับแสงที่กว้างสุดทีนี้มาดูที่ฝั่ง
ค่ะ
shutter speed ฝั่ง shutter speed เราสามารถควบคุมโดยการปรับขึ้นลงด้วย
อ๋อมีปุ่มข้างบนอยู่อ๋อใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะเป็นรูปขยายกับ
เป็นปุ่มซูมนั่นเอง
ซูมนะครับแล้วก็นะฮะคลิกไปเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตัวเลข shutter speed ก็จะสูงขึ้น1 ส่วน
อื ม
200 วินาที1ส่วน300 1ส่วน400ไล่ไปเรื่อยเดี๋ยวไปดูดิว่า
อืมก็เลือก
shutter speed สูงสุดของกล้องตัวนี้คือเท่าไหร่
โอ้
นะ
โหโห
เห็นไหม
โอ้
เศษ1 ส่วน
หมื่น 16,000
16,000 วินาที
โห
ทีนี้เราไปดูฝั่งที่เป็น shutter speed ช้าบ้างว่าเอ้ shutter speed ช้าเนี่ยมันได้ช้าสุดได้เท่าไหร่
ช้าสุดได้เท่าไหร่
นะตอนนี้13 15 25 วิ ได้สูงสุดคือ30 วิ
30
แล้วก็มีระบบบับ BULB บับก็หมายความว่าตลอดเวลาที่เรากดชัตเตอร์กล้องก็จะเปิดชัตเตอร์ค้างไว้ปล่อยนิ้วถึงจะปิดโดยการ
ค่ะ นานไว้นาน เหมือนตอนนั้นที่เราถ่ายไฟใช่ไหมคะ
ใช่ก็เหมาะกับการถ่ายพลุถ่ายอะไรซึ่งเราก็จะต้องมานับ เวลาจากด้านนอกเอาเอง
ค่ะ
หรือก็ดูภาพแล้วว่าโอเคเราจะปล่อยจะปิดชัตเตอร์ละก็ปล่อยชัตเตอร์ออก
อืม
บริเวณด้านขวามือเนี่ยจะมีวงแหวนหนึ่งนะครับซึ่งจะเอาไว้
ค่ะ
operate นะครับเป็น main menu ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากเมนู แรกนะครับเมนูแรกพอหมุนไปที่เมนูแรกเนี่ยมันจะเขียนขึ้นมานะครับว่า ภาพนิ่งเคลื่อนไหว
เป็นยังไงคะภาพนิ่งเคลื่อนไหว
ภาพนิ่งเคลื่อนไหวเนี่ยก็เอาไว้ถ่ายคล้ายๆเป็นภาพนิ่งแล้วก็มีเป็น slow motion เป็นคลิปสั้นๆพร้อมกับเสียงเพลง
อ๋อ
เพื่อจะเก็บเอาไว้ซึ่งสามารถอาจจะเป็นเอาไปตัดต่อกับ movie ที่เวลาเราถ่ายเป็นหัวสมมติยกตัวอย่างให้ดูกดปุ่ม F ปั๊บมันก็จะมีให้เลือกนะเลือกธีมนะฮะธีมในการ
อ๋อมีธีมด้วย
ธีมว่าจะเป็นธีมความงามธีม
ความงาม เกลียวคลื่น
เกลียวคลื่น ผ่อนคลายหรืออ่อนโยนผมลองถ่ายดู
ต้องถ่ายหนูไหมคะเป็นความงาม
นะครับ นะแล้วก็กดปุ่มโอเคก็จะเริ่มเพย์
อ๋อดูสวยเลยดูเป็นความงาม
นะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับของการ
ทำคลิป
ทำ
สั้นๆ
คลิปสั้นๆนะครับ มองเมนูต่อไปเมนูที่2นะครับมันจะเขียนว่าเลือกภาพถ่ายอัจฉริยะนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นเมนูนี้เนี่ยทุกครั้งที่เราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยกล้องมันจะถ่ายทิ้งหลายๆรูปเลยแล้วเสร็จแล้วมันจะเลือกรูปออกมาเนี่ยเก็บเอาไว้ประมาณ4รูปนะครับโดยเลือกรูปดีที่สุดเนี่ยมาโชว์
ค่ะ คือเขาจะเลือกให้เองเลย
นะครับ ใช่ครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปดูในคอมพิวเตอร์มันจะมีเหลืออยู่ประมาณ4รูปนะเราสามารถเปลี่ยนรูปก็ได้
สี่รูปเราก็เลือกมา โอ
นะสังเกตนะพอเราผมเปลี่ยนปั๊บแล้วเราลองถ่ายดู
้
เลือกภาพถ่ายอัจฉริยะบ้าง สังเกตตอนนี้มันจะ process เหมือนกับกำลังเลือก
เขาจะบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าดีทุกรูป
นะครับนะ ดีที่สุดละ
นี่คือผิดที่หนูหรือผิดที่กล้องผิดเลือกผิดรูปหรือเปล่า
อันนี้กล้องดีอยู่แล้ว
อ๋อหนูไม่ดีใช่ไหมคะ
<laughs> เรามาดูเมนูต่อไปนะครับเมนูวงแหวนนี้นะครับเมนูสุดท้ายคือเมนูถ่ายภาพยนตร์นะถ่ายภาพยนตร์นะครับเวลาเราถ่ายเมนูถ่ายภาพยนตร์เราก็จะต้องกดปุ่มนี้นะครับเป็นการบันทึกภาพยนตร์นะครับกดครั้งที่1ก็บันทึกสังเกตว่าพอผมกดครั้งที่1บันทึกปั๊บมันก็จะมีตัวเลขขึ้นนะฮะแล้วคำว่า record
ค่ะ ภาพยนตร์ อ๋อปุ่มนี้บันทึกภาพยนตร์ อ๋อแล้วก็ขึ้นว่า record
นะครับ auto focus ก็จะทำงานด้วยนะครับในขณะที่ถ่ายนะครับเราสามารถซูมได้เลย นะ
อืมคือระหว่างที่ถ่ายอยู่ก็ซูมได้เลย
ตรงภาพซู มได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อไหร่เราต้องการกดหยุดการทำงานแล้วก็กดปุ่มเดิมอีกทีหนึ่งก็จะหยุดการทำงาน
อ
นะครับแล้วก็กด
ืม
play ภาพดูได้เลยกดโอเคปั๊บ
ก็ play ได้เลย
นะ ก็จะ play
อื
นะ
ม
นะครับทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดภาพยนตร์เนี่ยมีจุดเด่นจุดหนึ่งสำหรับ
ค่ะ
Nikon1 ก็คือ
ค่ะ
โหมดนี้ครับเรากด F เข้าไป สังเกตว่าจะมีโหมดถ่ายภาพยนตร์เป็น
อืม
HD นะครับเราก็สามารถถ่ายในระดับ
ค่ะ
Full HD หรือ HD ได้
ค่ะไฮเดฟ
นะ แล้วนอกจากนี้ยังมีโหมด Slow Motion
ถ่ายภาพ slow motion ได้โอ้โห
ใช่ ทีนี้ระบบ Slow Motion เนี่ยยังสามารถตั้ง Slow Motion ได้2 step นะครับพอเรากดโหมด
ค่ะ
Slow Motion นะครับเลือก Slow Motion ก่อนนะครับกดโอเคนะตอนนี้เป็นโหมด
อืม
Slow Motion แล้วเรากดที่เมนูนะครับไปที่เมนู
กดเมนูเข้าไปปุ๊บ
เราก็ไปเลือกเนี่ยตรงนี้นะครับอัตราการบันทึกภาพนะ
ค่ะ
สังเกตตอนนี้เป็น 400 frame per sec เราเลื่อนกดเข้าโอเคเข้าไปเห็นไหมมันจะมีให้เลือกคือ
อ๋อมีสองระดับ
400 frame per sec หรือ 1,200 frame per sec 1,200 frame per sec ก็หมายความว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมัน ถ่ายทีหนึ่ง 1,200 เฟรมนั่นหมายความว่าพอเรามา play ภาพปกติเนี่ยมันจะ slow มากๆเลย
มันจะช้ามากจะเห็นรายละเอียดโอ้โห
slow มากๆเลย เพียงแต่ว่า resolution ของภาพเนี่ยภาพไซส์ภาพมันก็จะเล็กลง
อืมค่ะ
นะเดี๋ยวลองใช้ 1,200 ดูกดโอเคใช้
ลอง
1,200 ดูนะครับแล้วลองถ่ายดู ครับ
อุ้ยเหลือก็นิดเดียว
ทีนี้ 1,200 เฟรมเนี่ยจะทำให้ไฟล์มันเล็กมากนะครับแต่ว่าก็ช้ามากสังเกตดูนะครับพอกดโอเคดีดูเห็นไหมรัวมากแต่ว่า
ค่ะ ช้ามาก โอ้โห เห็น ค่อยๆกรีดมือ
นะแต่ไฟล์ก็จะเล็กมากนะครับทีนี้เราลองใช้
ค่ะ
400 frame per sec ดูบ้างนะ
เดี๋ยวแล้วเฟรมก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยแต่ภาพก็จะใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ถูกต้องครับภาพก็ใหญ่นะเต็มจอหน่อยนะ เราลองกด play ภาพดูนะครับ
อ๋อ ภาพก็ใหญ่ขึ้นมา
ไป play ภาพปั๊บแล้วกดโอเค
โอ้โห ก็เร็วขึ้นมาหน่อยค่อยๆเป็นรำวงขึ้นมานิดนึงจากผีฟ้ามาสักครู่
ก็จะได้อารมณ์ของการเคลื่อนไหวของภาพอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเป็นไงครับง่ายไหมครับ
ง่ายง่ายค่ะอาจารย์
เพราะว่าเรื่องกล้องเรื่องกล้วยครับ
อื
ผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ครับขอให้ทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
ม สวัสดีค่ะ